สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง iMac มีกุศลนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหรือว่าบอกนะครับวิธีเปลี่ยนธีมหรือว่าเปลี่ยนสีของ Google Chrome นะครับผมอ่า Google Chrome นะครับจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำนะครับ background สีดำแบบนี้นะครับนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ เปลี่ยนให้มันเป็น background สีดำแบบนี้นะครับ ปกติมันจะเป็น background สีขาวใช่ไหมอ่า เราจะมาเปลี่ยนการใช้งานให้มันเป็นสีดำแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วก็ดูดูกันไปนะครับ ไปดูวิธีกันเลยนะครับผมวิธีดูนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับ ไปเปลี่ยนที่ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับผม แล้วก็ไปที่นะครับตรงนี้ครับผม ตรงลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ด้านมุมขวาบน หรือว่าบางคนมันจะเป็นจุด สาม จุดนะครับกดเข้าไปนะครับ ตรงลูกศรหรือว่าจุด สาม จุดนะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาที่ตรงคำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ มาตรงที่คำว่าธีมนะครับนี่ครับ กดธีมเข้าไปครับผม ก็จะเห็นนะครับ มันจะมีค่าเริ่มต้นของระบบแล้วก็สว่างแล้วก็มืดนะครับ เมื่อเราจะเปลี่ยนนะครับเป็นมืดแล้วก็แค่กดคำว่ามืดนะครับหน้า background ของ Google Chrome มันก็เป็นสีดำเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิมแล้วก็เข้าตรงเดิมนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าเหมือนเดิม แล้วก็มาที่ธีมนะครับ มาที่ธีมแล้วก็กดสว่างนะครับนะมันก็กลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากจะเปลี่ยนหน้า Google เป็นสีดำนะครับ Google Chrome นะครับเป็นสีดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆจากช่อง iMac มีกุศลในกรกันสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ